นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการซื้อตั๋วนะฮะ เพื่อที่จะไปสถานที่ต่างๆในกรุงโซลนะฮะที่นี่เขามีเครื่องขายตั๋วอัตโนมัตินะครับเดินเข้าไปมันก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ยากเลย ใครรู้ภาษาจีนกดภาษาจีนนะฮะ ใครรู้ภาษาญี่ปุ่นกดภาษาญี่ปุ่น ใครรู้อังกฤษกดอังกฤษนะฮะ ใครรู้เกาหลีกดง่ายผมรู้ว่าแต่อังกฤษก็กดปุ๊บ เลือกสถานีปลายทางนะครับที่ไปลงครับผม เขาจะขึ้นมา ตั้งแต่ A ถึง Z เลยนะครับ โอเค ผมตอนนี้อยู่ซัมกะกินะฮะ อาจจะไปโซลสเตชันก็กดตัว S ปุ๊บ หาหน้าแรก กลาดสายตาฟืดฟืดฟืด ฟืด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 ไม่มีนะครับ นี่ไงเจอแล้วโซลสเตชันกดปุ๊บ ครับผม มันก็ถามว่าจะให้ไปหมายเลข1หรือไปหมายเลข4ผมไปหมายเลข4ก็แล้วกันนะฮะราคามันก็เท่ากันนะครับโอเคนะครับ กด หมายเลข4นะครับ เส้นทางหมายเลข4รถไฟหมายเลข 4
Select a single journey ticket and the number of tickets you wish to purchase.
แล้วก็ กดเลือกว่าจะไป
Then insert money.
กี่คนนะฮะ1คน1 ticket 2คน2 ticket กด1คนปุ๊บ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ คราวนี้ช่องตรงนี้มันจะแดงนะฮะ เราก็ใส่เงินลงไปแต่นี่เงิน 10,000 วอนนะฮะ 10,000 วอนนะครับ ใส่ด้านนี้เข้าไปฟืดมันก็จะดูดเงินเราเข้าไปครับผม แล้วเดี๋ยวสักครู่นะฮะ
General ticket being issued. Please wait a few moments.
นี่ตั๋วออกมาแล้วนะครับ แล้วตรงนี้เป็นเงินออกมานะครับ ทอนมา 5,000 นับปุ๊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 บ มีเศษเหรียญกิ้งกิ้งกิ้ง โอเคครับผม
Single journey ticket
คราวนี้เราก็จะได้ทั้งตั๋วนะฮะ
Please check the change.
โอเค ตั๋วนะครับ แล้วก็เงินทอนนะครับ โอเค ง่ายครับไม่มีอะไรยากเลยครับสวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไปโซลสเตชันแล้วก็มีอะไรเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะครับ